รถตู้อยู่คันนึงโอ้โห กรุงเทพฉะเชิงเทรา แม่มองไม่ทันเลยทะเบียน ไหนบอกรถโดยสารห้ามขับเกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับขณะนี้ผมกำลังจะวิ่งตามรถตู้นะครับ กรุงเทพฉะเชิงเทรา นี่ โดนแซงไปเมื่อสักครู่ ตอนนี้เหยียบอยู่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามไม่ทัน หาไม่เจอครับ ที่เห็นด้านซ้ายนั่นเป็นกรุงเทพพัทยานาจอมเทียนไม่ใช่ เดี๋ยวจะตามไปดูนะครับว่ากรุงเทพฉะเชิงเทราไปถึงไหนละ แม่พอดีรถคันหน้าก็ขวางอยู่ตามไม่ทัน มันแซงแวบไปเมื่อกี้อยู่ข้างหน้าโน้นกรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ จะถ่ายเอาไปแฉซะหน่อยสิว่าไหน บอกว่าวิ่งไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเริ่มเห็นแล้วครับแต่ตามไม่ทัน โอ้โหไม่รู้ว่ารีบไปไหนนี่ผมเหยียบ เกิน 120 แล้วนะครับเพื่อจะให้ถ่ายให้ทันนะครับต้องขออภัยณที่นี้ ครับ แล้วมาตพุทธระยองก็ยังวิ่งซ้ายแต่ฉะเชิงเทรา กรุงเทพฉะเชิงเทรา รถร่วมบขสจนะครับอันนี้ เดี๋ยวดูทะเบียนนะครับ 102431 ฉะเชิงเทราโอ้โห ความเร็วตอนนี้อยู่ประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่ครับรถตู้ครับ ดูสิครับ ผู้โดยสารยังอยู่ดีกินดีไหมครับ